ในช่วงที่สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดไปทั่วโลก ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดไวรัสชนิดนี้ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ควรต้องป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด เพราะหากติดเชื้อไวรัสแล้ว อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนซึ่งทำให้อาการเจ็บป่วยรุนแรงมากขึ้นได้ และในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยเบาหวานกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันครับ
โอกาสในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในคนไข้เบาหวาน แล้วก็คนที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ในคนไข้เบาหวานเมื่อติดเชื้อโรคนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ความรุนแรง แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนไข้เบาหวานที่คุมน้ำตาลได้ไม่ดี คนไข้เบาหวานที่น้ำตาลสูงๆนะครับ ก็จะมีความรุนแรงที่มากขึ้น สาเหตุเกิดจากว่าน้ำตาลที่สูงๆเนี่ยทำให้ภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่ดีในการกำจัดเชื้อโรคครับ คนไข้เบาหวานที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่มากขึ้นนะครับ เช่นมีปอดอักเสบ ปอดบวมมากขึ้น มีปอดติดเชื้อที่รุนแรงจนถึงขั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจที่มากขึ้น มีภาวะไตวายที่ต้องใช้เครื่องฟอกไตที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตที่มากขึ้นครับ นอกจากนี้แล้ว เอ่อ เชื้อโรคตัวโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ทำให้เกิดน้ำตาลสูงมากขึ้น การที่น้ำตาลสูงมากขึ้นจากโควิด สิบเก้า นะครับ เกิดจากการที่เชื้อโรคมันกระตุ้นภาวะการอักเสบ ยิ่งน้ำตาลสูงขึ้นก็ยิ่งทำให้เชื้อโรคกำจัดยากขึ้น ก็จะวนเวียนเป็นอย่างเงี้ย เป็นวัฏจักรอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมว่าคนไข้เบาหวานมักจะมีโรคร่วมนะครับ ไม่ว่าจะมีโรคหัวใจ โรคไตวายเรื้อรังนะครับ แล้วก็โรคอ้วน ซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้โควิดรุนแรงมากขึ้นเช่นกันครับ การรักษาโควิด สิบเก้า ในคนไข้เบาหวานไม่แตกต่างกับคนทั่วไปนะครับ ก็ยังต้องอยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดของอายุรแพทย์โรคติดเชื้อ แล้วก็อายุรแพทย์โรคปอดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีคนไข้เบาหวานเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับยาต้านเชื้อไวรัส แล้วก็ยาสเตียรอยด์ที่เร็วกว่าคนทั่วไปนะครับ คราวนี้สิ่งสำคัญหนึ่งก็คือการควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ในคนไข้เบาหวานเนี่ยบางคนน้ำตาลปกติหรือใช้แค่ยารับประทานแต่เมื่อมานอนโรงพยาบาลเนี่ยน้ำตาลจะสูงขึ้น อาจจะต้องใช้ยาฉีดอินซูลินเพื่อควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ การรักษาที่ล่าช้านะครับ อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตจากภาวะน้ำตาลสูงที่รุนแรงนะครับ จากเลือดที่เป็นกรดในเบาหวานนะครับ หรือภาวะ ดี เค เอ ดังนั้นเมื่อมานอนโรงพยาบาลแล้ว อาจจะต้องได้รับอินซูลินเพื่อรักษาเบาหวานนะครับ สำหรับคนไข้เบาหวานที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับและระหว่างที่รอการรักษาเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านหนึ่งก็คือต้องมียาให้พร้อมนะครับและแนะนำว่าอย่าหยุดยาฉีดอินซูลินเพราะน้ำตาลจะสูงขึ้นนะครับถ้าหยุดยาฉีดอาจจะทำให้เกิดน้ำตาลสูงที่รุนแรงได้นอกจากนี้ยังต้องตรวจน้ำตาลในเลือดบ่อยๆนะครับเพราะน้ำตาลอาจจะสูงก็ได้หรือต่ำก็ได้และรับประทานน้ำเยอะๆนะครับเยอะแค่ไหนก็ต้องรับประทานน้ำจนปัสสาวะเป็นสีใสๆนะครับการรับประทานน้ำที่มากพอเนี่ยจะทำให้ลดโอกาสการเกิดน้ำตาลสูงอย่างรุนแรงและภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานได้นะครับ สำหรับในคนไข้เบาหวานที่มีคลื่นไส้อาเจียนนะครับหรือมีท้องเสียมากๆเนี่ยยารับประทานบางตัวอาจจะต้องหยุดไปนะครับเช่นยากลุ่มเมทฟอร์มินหรือยากลุ่มพวก เอส จี แอล ที ทู inhibitors นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลนะครับแล้วก็ในคนไข้เบาหวานที่รับประทานไม่ได้นะครับต้องรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและมีคาร์โบไฮเดรตมีแป้งนะครับเช่นอาจจะเป็นซุปอาจจะเป็นเจลลี่หรือผลไม้อบแห้งนะครับแต่ถ้าเกิดรับประทานไม่ได้จริงๆคลื่นไส้อาเจียนมากท้องเสียมากนะครับอาจจะต้องรีบมาโรงพยาบาลเพื่อให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำครับที่สำคัญคือระหว่างรอการรักษานะครับต้องกักตัวเองอย่างน้อยสิบสี่วันแล้วก็ต้องปิดหน้ากากเพื่อลดการแพร่เชื้อครับ สำหรับในคนไข้เบาหวานที่ ระวังนะครับว่าจะติดเชื้อโควิดหนึ่งก็คือต้องรักษาน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติงดทานของหวานงดทานน้ำหวานงดทานผลไม้หวานนะครับแล้วก็รับประทานยาอย่างเคร่งครัดตามที่หมอจ่ายให้นะครับเจาะน้ำตาลในเลือดบ่อยๆให้น้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติก็จะลดความเสี่ยงของการเป็นโควิดที่รุนแรงนะครับนอกจากนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองในการติดเชื้อทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือพยายามเลี่ยงไม่ไปที่ชุมชนพยายามเลี่ยงการเดินทางนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องปิดหน้ากากทุกครั้งนะครับสองก็คือต้องล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับและถ้าต้องไปที่ชุมชนจริงๆก็ต้องเอ่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสบุคคลหรือสัมผัสสิ่งของในที่สาธารณะหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้านะครับแล้วก็ถ้าไอจามก็ต้องไอจามใส่บริเวณข้อพับนะครับคราวนี้การเตรียมตัวตัวเองให้เตรียมพร้อมเสมอเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยในคนไข้เบาหวานนะครับหนึ่งก็คือต้องเตรียมรายการยาให้พร้อมนะครับเตรียมยาให้เพียงพอหลายๆเดือนนะครับอาจจะไปเบิกยาที่โรงพยาบาลล่วงหน้านะครับรวมถึงพวกวิตามินอาหารเสริมนะครับต้องจดรายการยาไว้เลยนะครับสองก็คืออย่าลืมเตรียมแถบตรวจน้ำตาลให้พร้อมนะครับเตรียมน้ำหวานหรือลูกอมเพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลต่ำนะครับแล้วก็อย่าลืมยาเพื่อปฐมพยาบาลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยาลดไข้ยาลดน้ำมูกอันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับ คนไข้เบาหวานจัดเป็นหนึ่งในเจ็ดโรคที่เป็นโรคกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะติดโรค Covid-19 แล้วก็รุนแรง ดังนั้นแนะนำให้ได้รับการฉีดวัคซีนทุกคนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องการฉีดวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนการฉีดวัคซีนแต่เนิ่นๆครับ ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคนะครับ แนะนำให้หลีกเลี่ยงกันมาโรงพยาบาลนะครับ การติดต่อของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเพื่อให้มารับยาตามจุดต่างๆนะครับ หลีกเลี่ยงการพบแพทย์ สำหรับแอปพลิเคชันที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านก็คือแอปพลิเคชันจุฬาแคร์นะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดไว้ เนื่องจากจะช่วยเรื่องการรับยา แล้วก็เรื่องการเลื่อนนัดนะครับ ในสถานการณ์ปกตินะครับ สามารถเข้ารับบริการตรวจเบาหวานได้ที่คลินิกเบาหวาน ฮอร์โมน และระบบต่อมไร้ท่อ ที่อาคารภปรชั้นสามนะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง และเป็นอันตรายอย่างมากหากไม่ทำการรักษา อย่างไรก็ตาม การสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ติดเชื้อ ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ไม่ควรละเลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย